สวัสดีมวลมหาประชาชนครับสวัสดีครับใครถูกหวยบ้างครับนี่ความจริงนะถ้ามันออกสักสองสัปดาห์ที่แล้วนะไอเลข7จตัวหลังที่มันยิงทุกวันนี่มันน่าจะออก,กตะคราวที่แล้วแล้วเอาละครับให้เขาสักเรื่องหนึ่งเพราะว่าทำชิบหายมาแล้วมาเยอะแล้วทำให้ประชาชนได้ตังค์สักเรื่องบ้างคุณยิ่งรัก เอาละครับผมเองวันนี้เนี่ยขึ้นมาให้ข้อมูลแล้วก็เรื่องที่หลายคนบอกผมว่าอยากให้พูดสักทีผมก็ไม่ยอมพูดเรื่องนี้สักทีแต่วันนี้จะพูดแล้วครับวันนี้จะพูดเรื่องพลังงานให้ท่านฟังครั้งแรกจะเป็นการพูดที่ยากที่สุดตั้งแต่ปลาศัยมาบนเวทีกอปปส เรื่องนี้เป็นเรื่องด s เซนซิ i ี e เลือเกินครับใจจริงแล้วผมอยากจะให้ภาคประชาชนนักวิชาการได้แสดงความเห็นกันอย่างกว้างขวางแต่ผมดูแล้วว่าคนดีก็เห็นแตกต่างกันแต่คนชั่วนั้นไม่แสดงความเห็นอะไรเลยแดกอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ถึงคิวครับที่อาจจะต้องขึ้นให้ข้อมูลในเรื่องของนโยบายด้านพลังงานกันบ้างแล้วเล่าให้ฟัง เป้าหมายมีแค่สองอย่างเท่านั้นที่อยากจะเห็นการปฏิรูปเรื่องนี้คืออยากเห็นประชาชนบริโภคพลังงานในราคาที่มีความเหมาะสมมากกว่านี้และอยากเห็นคนโกงทำมาหากินไม่ได้และไม่มีที่ยืนในเรื่องพลังงานในประเทศไทยสองเรื่องเท่านั้นที่ผมบอกว่ามันเซนซิทีฟเพราะผมเจอคนสามประเภทในการเป็นผู้แทนมาหกปีในเรื่องพลังงานเรื่องเดียว ประเภทแรกผมเจอ n อ o ครับนักวิชาการอิสระเป็นคนดีขีดเส้นใต้ครับทำทุกอย่างด้วยหัวใจปกป้องประโยชน์ประเทศชาติแต่เวลาคนทำอะไรด้วยหัวใจแล้วมักจะมีอารมณ์ครับเวลาประชุมทีไรหวิดวางมวยกันทุกทีกับ n อ o เพราะว่าแกด่าก,ก่อนเลยนี่คือคนประเภทหนึ่งซึ่งเป็นคนดี คนประเภทสองก็คนดีเหมือนกันครับก็คือข้าราชาการที่เขาอยู่ในกระทรวงพลังงานข้าราชาการในกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นนักวิชาการกระทรวงนี้เล็กมากมีงบประมาณปีหนึ่งพี่น้องไทยนะครับกระทรวงพลังงานเริ่มเทิมแบบนี้งบประมาณปีเท่าไหร่สองพันล้านปีนี้มีแค่2องพก้ล้านคนมันน้อยเพราะฉะนั้นเวลา NGO มาคุยกับนักวิชาการที่อยู่ในกระทรวงเป็นข้าราชาการเนี่ย คุยกันทีไรทะเลาะกันทุกรอบเพราะว่าถ้าเริ่มเปิดฉากมาด้วยการด่าก่อนขา้าราชการในกระทรวงก็มกกักจะตั้งป้อมทันทีแล้วก็ปกป้องข้อมูลที่ตัวเองมีอยู่ในอดีตมันก็วนกันไปแบบนี้แล้วก็คิดมุ่งไปข้างหน้าไม่ได้ทั้งๆท,ที่ขา้าราชการและ NGO เองก็ต่างมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือการทําความดีให้กับประเทศไทยเท่านั้นนะครับและผมเห็นพูดผ่านสื่อเถียงกันหลายเรื่องในนโยบายพลังงาน ผมจะขอย้ําอีกครั้งว่าสิ่งที่เรามาต่อสู้เราขอให้เราต่อสู้ด้วยกันไม่ว่าท่านจะเป็นนักวิชาการอิสระหรือท่านจะเป็นข้าราชการที่อยู่ในกระทรวงนี้หรือแม้กระทั่งพวกเราในกอปปสมุ่งหน้าอย่างเดียวก็คือให้กลุ่มบุคคลที่สามที่ผมเจอในระบบนี้ออกไปเสถียีนั่นคือนักการเมืองที่ขี้โกงและพ่อค้าที่วิ่งเต้นท่านครับไอ้กลุ่มคนนี้ต่างหากที่เราต้องทะเลาะด้วย ไม่ใช่ทะเลาะกันเองทําไมผมถึงบอกว่ากลุ่มคนนี้น่ารังเกียจผมเล่าให้ฟังครับกลุ่มพ่อค้าที่มาเป็นนักวิ่งเต้นและนักการเมืองเวลาเขาหากินกับเรื่องพลังงานสองฝั่งระหว่างเอ็นจีโอกับข้าราชการเถียงกันพวกนี้อาศัยจังหวะครับไม่เถียงกับใครทั้งนั้นเข้าไปหากินผมเล่าโครงการบางโครงการให้ฟังท่านเคยได้ยินโครงการที่เขารับซื้อพลังงานทดแทน เช่นถ้าท่านไปสร้างกังหันลมแล้วสามารถผลิตไฟฟ้าได้หรือไปเก็บขยะแล้วทําเป็นโรงขยะชีวภาพสามารถผลิตสกะแสไฟฟ้าได้โรงไฟฟ้าเนี่ยเขาลับซื้อมากกว่าราคาปกติยูนิตละ8บาทภาษาเขาเรียกว่าแอดเดอร์บวก8เชื่อไหมครับใบอนุญาตแอดเดอร์บวก8มันวิ่งกันขาขวิดในกระทรวงพลังงาน นักวิ่งเต้นอยากจะได้เพราะว่านโยบายเขาบอกว่าอยากจะทําพลังงานทดแทนมันก็ไปวิ่งขอใบอนุญาตกันมาเต็มหมดเชื่อไม่ว่าวันนี้สร้างไปได้นิดเดียวเท่านั้นพลังงานทดแทนใบอนุญาตที่เอามาก็ขายต่อก็เป็นช่วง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 ,วงสุดท้ายแล้วนโยบายพลังงานประเทศไทยก็ไปไม่รอดเพราะมึงมัวแต่ให้เฉพาะแต่พวกเดียวกันเองไอแอดเดอร์บวกปดเนี่ย คนไปหากินเยอะแยะครับกับระบบพลังงานในวงการการเมืองในวงการพ่อค้านักวิ่งเต้นเพราะคนดีมวัวแต่ทะเลาะกันไงต้องเข้าใจครับวันนี้มาพูดเนี่ยเพราะว่าไปคุยกันมาแล้วทุกฝ่ายมาดูซิว่าข้าราชการกระทรวงพลังงานไปไหนรอดงบประมาณปีหนึ่งมีแค่2000ันล้านปีนี้มีแค่สองพกับอีกห้ล้านเอาชีวิตไปแขวนไว้กับปตทหมด ปตทเป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่9 5ของโลกเวลาเขาจับว่าบริษัทไหนใหญ่เนี่ยเขาจะจัดว่าอยู่ในบริษัทที่ชื่อว่าเป็นแลนด์กิ้งที่ชื่อว่าฟอร์จูน500หรือฟอร์จูน5 0 0ครับใหญ่ระดับ9 5ของโลกเพราะฉะนั้นระบบของปอตทและข้าราชการในนั้นเขาเกื้อนหนุนกันมาแต่ต้นแล้วเงินเดือนน้อยแต่ไปน,นั่งเป็นบอร์ดปตทค่าตอบแทนมันสูงเฉพาะแต่บนโต๊ะนี่ไม่เกี่ยวใต้โต๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาข้าราชการเขาคิดเขาก็คิดเพื่อปกป้องปตทนั่นแหละต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือปัจจัยหลักของประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ส่วนพี่น้องเอ็นทั้งหลายที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยหัวใจและเป็นคนทุ่มเทต้องใจเย็นลงกว่านี้ครับแล้วหันหน้าเข้ามาคุยกันแบบเนี้ประเทศถึงเดินต่อไปได้ในในโยบายพลังงานผมเห็นแล้วไม่สบายใจเลยในหน้าหนังสือพิมพ์บางฉบับ คนที่เราควรจะดา่าเรื่องพลังงานคือรัฐบ,บาลชุดนี้ต่างหากผมพูดแบบนี้เพราะว่าเห็นอกเห็นใจครับเพราะหลายท่านเป็นคนดีเอาละ่ะเล่าให้ฟังเลยและเป็นการให้ข้อมูลว่าปอตอทอจะต้องเอาคืนมาหรือไม่และคนชื่อทักษิณชินวัตรทำอะไรกับบริษัทปอตอทอแล้วยังความชิบหายมาถึงทุกวันนี้พี่น้องฟังให้ดีครับ หัวใจของเรื่องเมื่อกี้ผมบอกแล้วต้องให้คนโกงไม่มีที่ยืนและจะต้องทำให้ประชาชนได้รับการบริโภคพลังงานที่เป็นราคาที่เหมาะสมมาดูเรื่องปตอทอเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลว่าเมื่อก่อนปตอทอเ,เป็นการปิตโตเรเลียมก็เป็นของประชาชนทั่วไปเป็นรัฐวิสาหกิจทั่วไปทักสินเข้ามาอยากจะขายปตอทอวิธีการขายปตอทอของเขามันพิษานถึงท,ทุกวันนี้แล้วมันผิดกฎหมายอยู่เนี่ย ปตอทอนั้นเป็นธุรกิจที่มีสองธุรกิจในตัวครับหนึ่งเป็นธุรกิจที่แข่งขันได้กับธุรกิจที่แข่งขันไม่ได้อฟังเรางงแข่งขันได้คืออะไรครับก็ไอที่ไปทําปั๊มน้ํามันไปทําเคมีไปทําอะไรพวกนี้แข่งขันได้หมดอนะแต่ธุรกิจของปอตทที่แข่งขันไม่ได้และเป็นธุรกิจผูกขาดนั่นก็คือธุรกิจท่อส่งน้ํามัน่งแก๊สครับท่อส่งแก๊สที่อยู่ในอ่าวไทยทั้งหมดใต้ทะเลยันบนบก เป็นธุรกิจที่ไม่มีใครแข่งกับคุณเพราะสมัยก่อนตอนคุณเป็นการปิดตัวเรียมแห่งประเทศไทยคุณไปออกกฎหมายเว้นคืนที่ประชาชนทั่วไปได้เอกชนทําได้ไหมครับทําไม่ได้คุณทําได้เพราะคุณคือการปิดตัวเรียมในอดีตไออันนี้แหละขีดเส้นใต้ให้ดีนะครับมีมติคอรามอาตั้งแต่สมัยคุณชวนนุ่นออกมาบอกว่าปตอทอนั้นจะต้องแยกสิ่งเรื่องของท่อ ที่ไม่สามารถจะแข่งขันได้เป็นการผูกขาดกับสิ่งที่แข่งขันได้ออกจากกันทักษินเข้ามาเอาหุ้นปตทเข้าตลาดขายแค่หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีขายหมดเกลี้ยงไ่เล,เลยหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีทําไมปตทเนื้อหอมครับเนื้อหอมเพราะเขาไม่ได้ทําตามมติคอรมอเขาเอาของที่ไม่มีคู่แข่งกับของที่มีคู่แข่งได้ รวมแล้วขายไปเลยทําไมมันทําแบบนั้นล่ะนี่ครับทักษณิณทาเขาทําเพราะเขาต้องการให้หุ้นปตทมันทยานไม่หยุดยังไงแล้วทุกวันนี้ก็สมใจอย่างที่คุณคิดหุ้นปตทมันทยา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 น,ทยานไม่หยุดก็ไม่ทยานไม่หยุดได้ยังไงก็คุณมีธุรกิจท่อน้ํามันไอ้โทษดีครับท่อแก๊สในอ่าวไทยผูกขาดอยู่ลายเดียวไม่มีลายอื่นเลย รับซื้อในที่คุณเจาะมึงก็รับซื้อคนเดียวไม่มีรายอื่นเลยทาไมไม่มีรายอื่นก็คุณเป็นเจ้าของท่อเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นปตท,ทน,นั้นทะยานดิ่งไกลเลยนักธุรกิจในยุคนั้นที่ซื้อมากก็เพื่อนคุณทักษิณนั่นแหละคุณประยุทธ์มาหากิจสิริเจ้าของเนสกาแฟเป็นสวลูกชายเขาเป็นนักสแสดงครับ เป็นเพื่อนสนิทกัพานทองแท้แล้วสุดท้ายลูกชายเขาคนนั้นก็ได้เป็นรองโฆษกรัฐบาลของพรรคไทยรักไทย,ไทยความสัมพันธ์มนวกันอยู่แบบเนี้นั่นแหละกำไรมหาศาลกำไรไม่กำไรไปถามประยุทธ์ดูว่ากำไรเท่าไหร่มหากิจสิริเจ้าของเนสกาแฟนี่คือปตทที่เขาเอาของที่เป็นสัมปทานของรัฐเอาออกไปขายพี่น้องครับผมจะเล่าให้ท่านฟังก่อน ก่อนที่เราจะเดินต่อไปว่าจะเอาปตทกลับคืนมาไหมโปรดฟังข้อมูลดังต่อไปนี้ปตทเนี่ยถือหุ้นรัฐวิาาสาหกิจกระทรวงการคลังถือหุ้น51%ไอกองทุนวายุพักถืออีก15%รวมแล้วเป็น66พูดง่ายๆคือ66ในีลวงถืออีก33%ขายต่างชาติและขายนักลงทุนในประเทศเอาปตทมาคุ้มไหมถ้าเราคืนมาพี่น้องมาคุ้มไหมครับฟังผมพูดได้ดีรับ เอาปตทคืนมาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรถ้าต้องซื้อหุ้นของปตทคืนมาในตลาดในระบบต้องเสียเงินอีกหลายแสนล้านบาทแล้เอาปัญญาที่ไหนครับรัฐบาลจะเอาเงินหลายแสนล้านบาทไปซื้อหุ้นปตทกลับมาแล้วซื้อหุ้นปตทกลับมาพลังงานมันถูกจริงหรือเปล่าไม่ใช่ผมถึงบอกว่าเป้ามันไม่ใช่การเอาหุ้น หรือเอาตัวปรทอรกลับมาเป็นของรัฐบาลเอา,าเป็นของประเทศไทยครับแต่สิ่งที่ผมทวงถามบนเวทีนี้เพื่อจะกําหนดเป็นประเด็นให้ชัดเจนก็คือว่าท่อแก๊สในระบบขนสง่งมึงต้องเอาของประชาชนคนไทยกลับขึ้นมาเป็นของคนไทยทั้งประเทศแล้วไม่ต้องเสียเงินสักบาทเพราะคุณทําผิดมติคอรมอคุณเอาหุ้นไปขายได้ยังไงเขาบอกว่าให้คุณแยกออกก่อนไงระบบท่อไม่ให้คุณรวมไปขาย แล้วคุณจะไปขายได้ยังไงในหนังสือชี้ชวนการซื้อหุ้นของปตท,ท,ทผมเล่าพี่น้องฟังครับเวลาเขาจะเอาหุ้นออกขายครั้งแรกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าขายแบบ IPO IPO เนี่ยคือการเขาเรียกว่า Initial Public Offering พูดภาษาอังกฤษหน่อยครับคือการออกขายหุ้นให้กับประชาชนครั้งแรกในหนังสือชี้ชวนที่ให้ประชาชนเข้ามาซื้อน่ยระบุชัดเจนเลยว่าพอครบกำหนดเลยเวลาหนึ่งปี ปตทนั้นจะต้องแยกระบบท่อครับที่แข่งขันไม่ได้นะออกซะก็แปลว่าผู้ลงทุนรู้อยู่แล้วว่าระบบท่อปอตทไม่มีสิทธิ์ขีดเส้นใต้ห้ารอยครั้งเพราะฉะนั้นถ้าจะปฏิรูปต้องเอาระบบท่อทั้งบนบกและในน้ำคืนกลับมาที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศจากปตท และไอ้นี่แหละมันจะทําให้พลังงานถูกจริงนี่คือเป้าหมายครับรออยู่นานแล้วว่าจะพูดเรื่องนี้เต้านีตัางหาเอาท่อขึ้นมาท่านว่าทําไมวันนี้มันไปกันไม่ไหวล่ะราคาท่อใครกําหนดราคาก็มันของปตท ถ้าผมย้อนเวลากลับไปให้ท่านนะครับผมจะเรียบเรียงเรื่องให้ท่านฟังเข้าใจง่ายๆศาลปกครองเนี่ยเคยตัดสินว่าให้ท่อน,นั้นกลับมาเป็นของคนไทยแต่ศาลปกครองเนี่ยตัดสินเฉพาะท่อบนบกเท่านั้นที่ไปเป็นคืนที่ดินมานะให้กลับเป็นของคนไทยและบุคคลที่ทําให้เรื่องนี้ชนะคดีได้เป็นสอวกรุงเทพมหานครรสนาโตสิตกูลนั่นคือความเจ๋งของเขา แต่ถ้าพูดกันให้หมดสิ่งที่อยากได้ไม่ใช่แค่บนบกคุณต้องเอาทั้งในน้ำทั้งระบบท่อคืนกลับมาสู่คนไทยทั้งประเทศระบบท่อได้กลับคืนมาแล้วดียังไงหนึ่งการกําหนดราคาค่าท่อคราวนี้แหละไอ้เลคูเลเตอร์เลยบริษัทที่มันกํากับดูแลเนี่ยองค์กรกํากับดูแลสามารถจะก,กําหนดราคาได้เองจริงๆ ไม่ใช่ใหปตทเอาราคาสมมุติขึ้นมาครับรวมไปถึงราคาค่าแกส๊สทําไมแก๊สมันลดไม่ได้สักทีขา้าราชการก็บอกลดไม่ได้ต้นทุนมันสูงเหลือเกินมันลดได้แต่ปตทเขาไม่ลดง่งท่านรู้หรือไม่ว่าปตทเขาเป็นเจ้าเดียวในอ่าวไทยไม่ว่าจะให้ใครผุดเจาะก็แล้วแต่คนรับซื้อคือปตท พราะว่าท่อคือท่อปตอท,ทเพราะฉะนั้นถ้าท่อไม่ได้คืนกลับมาอย่าหวังว่าน้ํามันจะถูกขึ้นในประเทศไทยนี่คือหัวใจก่อนครับอย่าหวังว่าแก๊สจะถูกขึ้นในประเทศไทยนี่คือหัวใจเพราะฉะนั้นผมตกเข้าเฟรมครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมากที่สุดก็คือว่าถ้าเราปฏิรูปสําเร็จถ้าพวกเราร่วมกันแบบนี้นะครับแล้วก็นําไปสู่รัฐบาลในอนาคตได้ผมอยากเอาสมบัติชาติทั้งท่อบนบกและท่อในทะเลกลับคืนมาให้หมด แล้วราคาจะส่งผลต่อราคาแก๊สอย่างแท้จริงพูดกันด้วยเหตุและผลครับเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งราคาแก๊ส LPG ราคาแก๊สสูงต้มคือในประเทศเนี่ยมันมีอยู่สส่วนที่ใช้แก๊สในเอ่าไทยหนึ่งภาคครัวเรือนภาคครัวเรือนก็คือพี่น้องแหละครับที่ใช้ถังแก๊สจุดที่บ้านถังสิห้ากิโลกรัม รู้เปล่าตอนนี้เขาขึ้นอยู่เดือนละเดือนละห้าสิบสตางค์ต่อกิโลทุกเดือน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 รัฐบ,บาลยิงล่งรักมันคิดอะไรไม่ออกมันขึ้นราคาอย่างเดียวเขาไม่แก้โครงสร้งางภาคแรกคือภาคครัวเรือนภาคสองคือภาคขนสง่งก็คือรถที่ใช้กันทั้งหมดที่ใช้เติมแก๊สนั่นแหละภาคขนส่งเขาเรียกภาคที่สามคือภาคอุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมคือนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเมื่อก่อนก็ใช้น้ำมันเตาเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้แก๊สธรรมชาติกับ พอท่อนั้นเชื่อมไปถึงก็ใช้แก๊สธรรมชาตินั่นแหละในการที่จะเผาสร้างพลังงานผลิตไฟฟ้าที่ใช้ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ 4. เขาเรียกว่าธุรกิจปิดโตเคมีธุรกิจปิดโตเคมีเขาทำพวกอะไรภาษาชาวบ้านก็ไอ้นี่ทำเม็ดพลาสติกปิดโตเคมีไอ้ภาคส่วนที่สีนี่ตัวสำคัญที่สุดเพราะปตท เป็นเจ้าของปิโตเคมีโคอลคือปตทเป็นเจ้าของไอ้คนที่สีที่ใช้ทั้งหมดแล้วท่านรู้ไหมมันใช้แก๊สในอ่าวไทยกี่เปอร์เซ็นต์เกือบ40%อร์เซของแก๊สในอ่าวไทยคนที่ใช้คือปตทคือปตทเคมีโคอลและปตทเคมีโคอลเป็นที่เดียวที่ใช้ถูกที่สุดถูกกว่าพี่น้องประชาชนผาคหุงต้มที่หุงต้มกันยูนผากอเลือนผาาขนส่งภาคอุตสาหกรรม ปตทถูกสุดทําไมปตทถูกสุดเอาก็นี่มันบริษัทลูกผมมันท่อของผมผมก็ให้ถูกสุดแต่ประเด็นปัญหามันมีอย่างนี้ครับ <c oughs> เมื่อเราลงไปดูในลึกๆในรายละเอียดของมันมันจะเจอว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องนําเข้าแก๊ส LPG จากต่างชาติแล้วทําให้ต้องมีการขยับราคายิ่งรักมันก็คิดอะไรไม่ออกหรอกพอต้องนําเข้าปับ๊บมันก็ขึ้นราคาแก๊สปวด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  ถามว่ามันเป็นธรรมกับประชาชนทั้งประเทศไหมคําตอบคือมันไม่เป็นธรรมหรอกครับเพราะคนที่ใช้แก๊สมากที่สุดก็คือภาคปิโตรเคมีเกือบ40เอร์เซในอ่าวไทยและบริโภคถูกชุดด้วยปตทเขาบอกว่าที่เขาต้องให้ให,ให้ทางนี้ใช้เนี่ยเพราะว่ามันไปก่อให้เกิดบายโปรดักหรืออุปกรณ์ที่มันพ่วงไปเยอะเช่นเกิดเขาเรียกอะไรเกิดเคมีต่อเนื่องนะครับนอกจากการไปเผาไหมอย่างเดียวแต่มันเป็นข้ออ้างเท่านั้นละ่ะ นี่คือประเด็นหลักที่เป็นข้อถกเถียงกันมามากในทุกรัฐบาลซึ่งผมเองก็อึดอัดใจครับเพรานั่งดูอยู่ความจริงแล้วถ้าเราได้ท่อจากปตทกลับคืนมาแล้วให้ปตทกำหนดราคาให้ปิดโตเคมีใหม่คือเป็นบริษัทลูกของเขาให้การทำเม็ดพลาสติกนั้นต้องซื้อในต้นทุนราคาที่สูงขึ้นบ้างในจุดที่ปตทนั้นแข่งขันกับต่างชาติได้และไอ้ส่วนที่เกินเนี่ย ก็เอามาช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของราคาแก๊ส LPG ไม่ว่าจะเป็นภาควรเรือนหรือเป็นภาคขนส่งมันเท่ากับว่าเอาเงินส่วนนี้มาโปะส่วนนี้ให้กับประชาชนซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันไปติดขัดอะไรกันนักหนาทําไมมึงทําไม่ได้สักทีก็อยากจะเห็นจากการปฏิรูปนี่แหละมันเป็นไปได้ไหมพี่น้องครับเวลาคุยกับนักวิชาการเวลาคุยกับ n g o เขาเถียงกันแล้วฟังแล้วมึนผมสรุปให้พี่น้องฟังได้ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ที่จริงถ้าตั้งใจคุยกันนะปนีปนอมกันหน่อยก็จะรู้ครับว่าหัวใจมันมีอยู่แค่เรื่องเดียวคือเรื่องท่อต้องเอาคืนมาทักษิณมันบ้ามันขายปป,ปทมันขายปตทพ่วงท่อ,ทอไปได้ยังไงครับแก๊สมันเลยแพงอยู่ทุกวันนี้ก็เอาคืนมาก่อนแล้วจัดโครงสร้างราคาใหม่อันนี้แหละประเทศเดินต่อไปได้ สรุปกันแบบนี้เท่านั้นแหละนโยบายพลังงานพี่น้องครับไอประเทศไทยเนี่ยนะครับพอมาคุยเรื่องพลังงานแล้วมึนหัวทุกทีเพราะมันเป็นเรื่องของนักเคมีเขาคุยตัวเลขสูตรสมการกันเยอะแต่ก็สรุปสั้นๆเท่านั้นว่าถ้าอยากเห็นน้ำมันถูกลงอยากเห็นแก๊สธรรมชาติถูกลงโดยเฉพาะแก๊สธรรมชาตินะครับท่านต้องเอาระบบท่อกลับคืนมาซึ่งเป็นสมัมปทานของคนไทยซึ่งเป็นสิทธิ์ของเรา ทั้งบนบกและในน้ําแล้วให้คนกลางคือเลคูเลเตอร์หรือว่าผู้กํากับดูแลนั้นทําหน้าที่ในการควบคุมให้ปตทเชา่ปชาปตทควรจะกําไรในส่วนที่ปตทควรจะกําไรและปันส่วนกลับมาให้ประชาชนส่วนที่ขายแก๊สออกไปแล้วก็เอาไปเข้ากองทุนน้ามันแล้วก็เอาเงินกองทุนน้ามันมาช่วยเหลือผู้ใช้น้ํามันหรือมาช่วยเหลือผู้ใช้แกส๊สผาคขนส่งแต่ทุกวันนี้มันเดนล็อกไปหมด มันทางตันไปหมดปตทอบอกว่าไม่อยากให้เรากระทรวงพลังงานไม่คิดอะไรเลยครับคุณยิ่งรักกระทรวงพลังงานของคุณยิ่งรักบอกว่าเนี่ยไม่อยากให้พวกเราใช้แก๊ส LPG เลยน่าจะเอาไปให้ปตท,ทปิโตเคมีเขาทำมันก่อให้เกิดบายโปรดักหรือสิ่งข้างเคียงมากกว่าทำเมสพลาสติกทำประโยชน์ทางทางเศรษฐกิจได้มากกว่าไม่อยากให้เอามาเผาไหม้ทิ้งก็คุณเคยถามปตทเขาไหมล่ะว่าปั๊มแก๊สอ่ะ จากหาดใหญ่ถึงประดังเบซาเนี่ยคุณมีกี่ปั๊มวะ,ะเขาทำปั๊มแกส๊สเอ็เติมมันกี่นาทีใครมีรถที่เติมเอ็วบ้างครับรอคิวเติมเอ็ีวกันทีครึ่งชั่วโมงปั๊มก็ไม่มีเพราะปตทไม่อยากลงทุนลงทุนแล้วมันแพงก็นี่ไงคือปัญหาถ้าคุณไม่แก้ที่หัวใจของเรื่องในการเพิ่มปั๊มแก๊ส l อ g พแกส๊ส NGV เยอะ หรือที่เรียกว่า NGV หรือ CNG มันแก๊สตัวเดียวกันนะครับถ้าคุณไม่เพิ่มมันไปรอดเหรอครับบ้านเมืองมันเกิดขึ้นแบบว้บมันเกิดขึ้นว่าอะไรเกิดก่อนกันไก่กับไข่เพราะฉะนั้นปตทเนี่ยมันถึงเวลาปฏิรูปสักทีแล้วแล้วอย่าเถียงกันไปไกลครับวันนี้ผมที่พูดเรื่องนี้พูดด้วยความไม่สบายใจเพราะว่าเห็นคนดีเขาคุยเรื่องนี้กันแล้วเหมือนจะทะเลาะก,กันแล้วพูดตรงๆดีกว่าไม่อ้อมค้อมนะ ดูเอสทีวีอยู่อ่านหนังสือพิมพ์ผู้จัดการแมเนเจอร์อยู่หลายคนที่ออกมาให้ข่าวก็เป็นคนดีกันทั้งนั้นและฝั่งนี้เองที่ทําเรื่องพลังงานก็คนดีกันทั้งนั้นทำเถอะครับช่วยกันคิดแล้วหาทางออกให้ประเทศไทยเพียงแค่เรารับฟังซื้อซึ่งกันและกันเพราะเป้าหมายเราคือการโค่นระบบทักษิณอยากจะมาดูไม่ว่าความชั่วที่มันทำมาไว้คืออะไรท่านครับผมขอเล่าเรื่องระบบทักษิณหน่อยเกี่ยวกับพลังงาน จำได้ไหมมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา190แล้วศาลเขาสั่งความมาตรา190ลงที่ศาลเขาบอกว่าเนี่ยแก้ไขมาตรา190เรื่องการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศรัฐบาลยกมือไม่ชอบศาลเขาเลยสั่งยกเลิกไปนั่นแหละพลังงานโดยตรงเลยทำไมล่ะครับประเทศไทยและประเทศกรัรมพูชาเรามีพื้นที่พิพาททางทะเล บริเวณนั้นทุกรัฐบาลจะมีหนังสือมาครับบอกเลยว่าบริเวณนั้นอุดมไปด้วยทรัพยากรอยอยแอนแกส,สือน้ำมันนี่แหละมีไม่ต่ำกว่าห้าล้านล้านบาทที่อยู่ตรงน,นั้นตาโตกันหมดสิ่งที่รัฐบาลนี้กำลังจะทําพิเลนก็คือการที่สามารถไปตกลงกับประเทศกัมพูชาในบริเวณพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ในเรื่องของทรัพยากรเรื่องของพลังงานท่านทราบหรือไม่ว่าการแก้ไขมาตรา190สิทิที่เขาทําไปนะ่ะการทําสิสัญญาระหว่างประเทศต่อไปนี้ไม่ต้องถามประชาชนคนไทยทั้งประเทศแล้วสมัยก่อนจะทําต้องทําหนังสือไปถามท่านจะลงเว็บไซต์หรือจะอะไรก็แล้วแต่ต้องรับฟังความวิห็นจากประชาชนทั้งประเทศมันลักไก่เอาง,ง่ายๆเลยว่าต่อไปนี้ไม่ต้องรับฟังอีกแล้ว การเสนอกรอบในการเจราจาต่อรัฐสภาว่าจะไปคุยอะไรกันบ้างหัวข้อเนี่ยต่อไปนี้ไม่ต้องเสนออีกแล้วรอสุดท้ายตอนเซน็นค่อยเอามาเข้าสภานึกว่าจะไม่มีอะไรหรือครับนึกว่าเป็นเรื่องทางเทคนิคแล้วครับเปล่าเลยหัวใจมันคือเรื่องนี้เพราะว่าธรามาตาร้อยเก้าสิบผ่านไปเมื่อไหร่ไอเรื่องการตกลง แหลง่งทรัพยากรทางธรรมชาติทางทะเลในพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกัมพูชาทางทะเลมันมีสิทธ,ธิทันทีรัฐบาลนี่รวยกันข้ามพบข้ามชาตินะมึงคราวนี้นี่ต่างหากที่เราต้องคุยกันว่ามันกำลังทำอะไรกับประเทศไทยผมผู้ทรงเดชแล้วครับเปล่าคุณทักษิณสัมภาษณ์ร้อีทีวีไม่รู้กี่ทีเราดูที่เวทีนี้แล้วเขาบอกว่าเขาไปทำธุรกิจเหมืองทองเหมืองเพชร และเขาก็ทําธุรกิจน้ํามันพลังงานมีเพื่อนชักจูงให้มาทําแล้วมันตรงกันไหมล่ะครับที่พลเอกเตียบันที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมบูชาก็ให้สัมภาษณ์ว่าคุณทักษิณจะเข้ามาลงทุนในประเทศเขาให้สัมภาษณ์ที่ไหนให้สัมภาษณ์ตอนไปเปิดไอ้ถนนสาย48ที่เกาะกงไงครับก็ไม่เขายัดเข้าปากคุณเอกเตียบันสัมภาษณ์มาแบบนี้ ความจริงมันก็ถึงปรากฏอยู่ไงนี่ไงที่สารััธร,รมนูญเขาโหวตว่าที่เขาตกลงความการแก้ไขมาตา190ลงก็เพราะมึงจะหวานคอแล้งอยู่ไม่กี่วันนี้แล้วมหากาบเรื่องพลังงานเนี่ยมันต้องดูไอ้แท้ๆใครเนี่ยมันโจรตัวจริงพี่น้องครับ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยครับอธิบายยากผมรอนักวิชาการเขาพูดผมรอเอ o นจีโอเขาออกมาพูด,าาพดแต่ที่จำเป็นจริงๆแล้ววันนี้กราบขออภัยพวกพี่ๆทุกคนกราบขออภัยพี่ๆทุกคนครับไม่ว่าพี่จะเป็นข้าราชาการในกระทรวงพลังงานไม่ว่าพี่ทำงานอยู่ปอตทหรือว่าพี่จะเป็นเอ o อที่ปกป้องชาติในเรื่องนี้ผมอยากเห็นแค่เรื่องเดียว คนใจบริสุทธิ์คนบริสุทธิ์คิดกี่ทีสีมันยังขาวอยู่กันคนเลวคิดกี่ทีก็ยังสกปรกเหมือนเดิมดำลงเป้าหมายให้ชัดเจนว่าวันนี้เราสู้กับใครถ้าเราสู้กับคนเลวเดินหน้าซัดมันอย่างเดียวแล้วอย่าหยุดครับ อย่ามีคำถามกลับมายังให้พวกเราเพราะว่าพะวงว่าที่ทํานั่นใครจะได้ประโยชน์ฝั่งนี้หรือฝั่งนูน้นผมขอตอบและผมขอวิเคราะห์คุณสุเทพเชื้อสุบันให้ฟังหน่อยหลายครั้งที่แกนกํากปพสก่อนจะเป็นกปปสได้ซ้ําถูกถามว่ากล้าลาออกมาไหมจากการเป็นสอสอกล้าลาออกไหมเขาก็ลาออกให้ท่านดูแล้วไงถามเหลือเกินจะเอาจริงไหม ตัเ,เอาจริงกันหมดทุกคนที่โดนไปกี่คดีแล้วระเบิดโดนเกือบทุกหลังแล้วบ้านของแต่ละคนรวมถึงพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ด้วยไปแอบเจราจาหรือเปล่ากะว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าพี่น้องก็เห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วว่ากำนันปฏิเสธแล้ว,วกูไม่เอาวันนี้เราดับเครื่องชนเพราะฉะนั้นอย่าถามพวกเราว่าเราสู้ไม่สู้ เรื่องพลังงานยังไงก็สู้ไไรไอ้มาตาร้อยก้สิเรเห็นกับตามาแล้วพูดในสภาแล้วเตือนมาแล้วว่ากูเห็นแล้วว่ามึงจะเอาอะไรกูไม่ให้ขอให้คนดีแข็มแข็งขอให้คนดีสามัคคีประเทศนี้เดินต่อไปได้เชื่อมั่นซึ่งกันและกันแล้วล่อมันคนเร็วๆอย่าให้มีที่ยืนในสังคมขอบพระคุณครับ